สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่สวนเกษตรวิถีธรรมสวนของข้าราชการพันใหม่หัวใจเกษตรกรครับผมอ้าวเมื่อนี้เราจะมานำเสนอโครงการแปลงคันนาให้เป็นเงิน เป็นอย่างจังหวัดอย่างสั่นครับพี่น้องโครงการแปลงคันนาสังเกตว่าเกษตรกรของเรานี่มีแต่คันนาซื่อๆบ่มีหยัง ผมเลยเปลี่ยนแปลงใหม่โดยการใช้คันนาให้มันใหญ่กว่าเดิมโดยการปลูกพืชแซมนะครับพืชแซมก็คือ มะม่วง อ่านี่มะม่วงอันนี้ก็กล้วย อ่ากล้วยนี่ปลูกประมาณหนึ่งปีก็ได้ผลผลผลิตแล้วตัดไปสองรอบแล้วครับเนี่ยตัดลงแล้วครับสองรอบแล้วส่วนมะม่วงเพิ่งออกลูกเป็นปีแรกไม่ได้เอาลูกเขาไว้เพราะว่าเขายังน้อยอยู่ครับตัวนี้อย่าพอเอาลูกมันนะครับเนาะ
มันสิแค่สิแกนบ่ครับท่านอ๋อ
มันจะแปลนเนี่ยมันจะแปลนไปไว้จะสองปีสามปีนั่นแหละเอามาเอานะครับนะอ่า
ครับผม ครับผมครับผมครับผม
นี่คือโครงการ ทำคันนาให้เป็นเงิน นะครับตัวนี้ในสวนของเราก็มีหลายอย่างหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไผ่ ไผ่ตรงลืมแล้งเพิ่งปลูกไปได้สองปีกำลังคลุมหญ้าไว้อยู่นะครับอันนี้ก็
อ๋อ
ทำไว้นะครับ ในส่วนของ อ่าพืชเศรษฐกิจเราก็ใช้ ไม้สักทองไม้สักทองตรงนี้เนี่ยไม้สักทองพวกนี้นะครับอันทะล่องไม้สักทองพวกนี้ปลูกได้ประมาณสามสี่ปีแล้วครับตัวนี้นะ
โอ้นี่บ่ครับที่ตามข้างหน้าเนี่ยบ่ครับ
ครับสักทองครับอ่าแปรรูปปลูกไว้อันนี้คือเขาเรียกว่าโครงการธนาคารมีชีวิต
อ๋อ
ธนาคารมีชีวิตปลูกต้นไม้ ปูปลูกหลานชาย
ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอด
โครงการปลูกปลูกหลานชายนะครับพี่น้องเด้อ
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
อ่า อันนี้โครงการปลูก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 หลานชาย นะ อ่ะทีนี้เราก็จะมีการนำเสนอการวิธีการปลูกกล้วย ปลูกกล้วยแปลงแรกนี่คือการปลูกกล้วยแบบหน่อปกติหน่อธรรมชาติธรรมชาติในช่วงนี้ปีนี้คงจะออกผลผลิตแล้วครับปีนี้ อ่ามันช่วงเมื่อกี้นี่คือช่วงแรกพอดีพอดีนะครับช่วงแรกพอดีพอดีผมหากระตุกไม้เลยเสียวตัวนิดนึงเนื่องจากเรายังไม่ครบวงจรในการทำระบบน้ำนะครับอันนี้ก็คือปลูกแซมระหว่าง ไม้ผลเพราะของเราเนี่ยสาขาไร่นาสวนผสมครับไร่นาสวนแล้วก็ปลูกตัว ไม้ยางนาด้วย
โอ้
สลับไม้ยางนาเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ
ครับครับครับโอ้สุดยอดครับ
ไปเรื่อยๆอ่ะในแปลงนี้ท่านทะล่องมาพี่พังนี่อันนี้ก็จะปลูกเลี้ยงจีนะปลูกเลี้ยงจีเพิ่งนี้สองปีแล้วครับ
สุดยอดครับ
สองปีแล้วหนึ่งปีอ่ะปลูกผักด้วยตามแนวสลับกันประมาณเจ็ดเมตรอันนี้ปลูกปลูกมะม่วง แก้วขมิ้น
โอ้พันดีพันดีนะพี่เนาะ
พันธุ์แก้วขมิ้นครับตัวนี้หากันได้ปีนึงสอง้ปีอันนี้กล้วยที่เราปลูกโดยวิธีการ
โอ
ผ่าหนอ ปลูกโดยวิธีผ่าหนอเริ่มออกปีของของปีแรกแล้วครับผ่าหนอออกปีแล้วครับ
ปีแรกมาพี่เนาะ
ปีแรกครับปีแรกครับโดยการผ่าหนออ่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยจะใช้เวลาประมาณปีกว่าปีกว่านะครับ ถ้าเรารักษาดีๆแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขาเนื่องจากจำกัดด้วยเวลานะพี่น้องเนาะอันนี้ของเราก็ปลูกแซมระหว่าง ต้นกล้วยก็จะมีต้นยางนาแล้วก็พวกมะม่วง นี่คือแปลงด้วยปลูกด้วยวิธีการผ่านอ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้คือพานอ
ผ่านอผ่านอครับตัวนี้ครับเอาแปลงนี้นะครับโดยใช้วิธี กลับหัว
โอ้มีการกลับหัวอีก
การกลับหัวปลูกปลูกทดลองปลูกทดลองและการกลับหัวนี้ แทนที่เราจะได้หนอเดียวแต่เราก็จะได้เป็นสามสี่หนอนะครับพี่น้องเราจะได้สามสี่หนอขึ้นมา ปกติแล้วถ้าเราปลูกกล้วยเราก็จะได้แค่หนอเดียวแต่ตัวนี้มันจะแตกออกมา ประมาณสี่หนอ สี่สามสี่หนอ
โอ
สามสี่ห้นอนะครับตัวนี้ก็
สุดยอดครับสุดยอด
ได้ประมาณนี้นะครับ
นี่เราพี่น้องคือกัน
เป็นการเป็นการปลูกเพื่อศึกษา ศึกษาเรียนรู้ว่าปลูกวิธีไหน จะให้ผลประโยชน์แล้วก็ผลผลิตได้ดีกว่ากันนะครับพี่น้องใครสนใจศึกษามาศึกษาเรียนรู้น้ำก็เชิญได้ครับที่สวนเกษตรวิถีธรรมของปลัดวัสดีทศรปลัดอบตมหาชัยได้ทุกมือนะครับในเวลาวันเสาร์วันอาทิตย์
โอ้สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดสุดยอดมาไถหน้าให้เพิ่น ก็ไม่ได้ขอมูลน้ำเพิ่นพี่น้องเพิ่นเป็นคนเฮ็ดจริงทำจริงนะครับคนเฮ็ดจริงทำจริง เพราะว่าท่านนี่พี่น้องสันเข่ามือเดียวปาดอรหันต์เด้อเนี่ย เออเขาเศร้าไว้กินกินถ้าเขาเที่ยงหมองเดียวเขาแรงก็ไปกินเด้อท่านประหลัดผม
ครับผมทานเจมาแปดปีแล้วครับ
ท่านเจพี่น้องท่านเจ โอ้สุดยอดสุดยอดเอาอย่างนั้นละพี่น้องขอบคุณได้หลายเด้อจังไหนก็สนใจเพิ่นฝากเบอร์โทรไว้เนาะท่านประหลัดเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรไว้อยู่เด้อพี่น้องสนใจโทรหาเพิ่นนี่แหละจาก พ่อใหญ่น้อยละมาไถหน้ารถไถก็จอดถ่าเพราะเห็นท่านปลัดเกษตรตัวอย่างก็เลยสัมภาษณ์ให้พี่น้องได้เบิ้งนี่แหละตัวจริงเสียงจริงเบิ้งดู โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยแต่ผมเป็นนายกนี่ผมไม่ซื้อบักยกต้องค้ำให้อยู่หรอกจักเหล่มอยู่หรอก สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับจะได้กดไลค์กดแชร์เด้อให้ท่านปลัดเด้อครับผม
ครับผ ม